น้าเบียร์88สวัสดีครับ จัดชุด UL นะครับ ตัวนี้เป็นคันวิวสตรีมนะครับ weight 36 เป็นของ O2 นะครับ เป็นด้ามไม้ก๊อกแบบนี้ นะครับ เป็นของ O2 นะท่อนปลายเป็น 2 ท่อนนะครับ ท่อนปลายจะเป็น solid นะครับ ท่อนปลายเป็น solid นะ เดี๋ยวให้ดูความอ่อนของท่อนปลายนะ นี่นะ ดูว่ามันงัดนี่ เห็นไหม ดูการงัดนะครับ เห็นไหม นี่คือคัน stream นะฮะ แล้วก็คัน UL นะครับ ถามว่า UL เนี่ยตกอะไรได้บ้าง ตกกุ้ง ตกปลาดีครับ ตกกุ้งตกปลาเนี่ยดีเลยนะฮะ มันอ่อนครับ ตกพวกงานกระทรงกระสูบเนี่ย มีหลาย ๆ คนถามว่ามันเอาไปตกชะโดได้ไหมนเบียร์บอกมันตกได้หมดทุกปลานะครับ ลูกค้าจะซื้อคันทั้งทีนะ มันตกได้หมดทุกปลาครับ ลูกค้าไม่ต้องไปซีเรียสว่าเฮ้ยคันนี้ต้องเหมาะอย่างนั้น คันนั้นต้องเหมาะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้ามัวแต่คิดอย่างนั้นน่ะ มันไม่ได้ตกหรอกครับ เอาไปตกก่อนนะครับ แต่ถามว่ามันควรไปตกชะโดไหม บอกว่ามันไม่ควร มันวัดไม่อยู่ เพราะลิฟต์มันไม่มีครับ เพราะว่าปลาเป็น solid แล้วมันอ่อนอย่างเงี้ยนะครับ ถามเลยวัดให้ตายยังไงมันก็ไม่เข้าเบ็ดมันไม่ปักนะฮะ เพราะฉะนั้น ใช้งานให้ถูกประเภทมันก็จะสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้คันอย่างที่บอกนะเป็นคัน ด้ามไม้ก๊อกนะครับด้ามไม้ก๊อก2ท่อนต่อกลางแล้วก็รอกนะครับเป็นรอก FX เบอร์พันนะครับ FX เบอร์พันสาย PE ที่ให้ไปเนี่ยเป็นกันหน้า 0.8 นะครับกันหน้า 0.8 ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยอยู่ในตะกร้าตรงนี้นะครับลูกค้าสามารถกดสั่งซื้อได้เลย อันนี้ลูกค้าเขาก็โอนมาให้นะเบียร์1,840 บาทนะครับรวมค่าส่งด้วยนะเบียร์ก็มีกิฟต์มีสายช็อคเพิ่มเติมให้นะครับนะจัดชุดกันที่ร้านมันต้องได้ต้องเต็มแบบนี้นะครับขึ้นให้ครบเลยนะครับถ้าสนใจก็สั่งมาได้เลยครับ อยากได้ชุดแบบนี้อีกก็มีนะครับ อยากได้ชุดแบบนี้อีกก็มีนะครับ หรืออยากได้ชุดอื่นก็มีถูกกว่านี้มีไหมมีถูกกว่านี้ก็มีนะครับนะแต่ลูกค้าชอบเป็นด้ามก๊อกแบบนี้สวยๆครับ แนะนำเลยชุดนี้สวยมากนะครับ เข้ากันสุดๆ สำหรับใครที่กำลังมองหาคันUL นะครับ เอาไว้ตก อะไรนะตก กระสูบโทษทีตกกระสูบตกปลานะครับ ตกสวายเนี่ยนั่งเพลินๆนะผิดคิวโดนสวายโดนปลากดนะครับ เล่นได้หมดเลยนะครับ หรือเอาไปแกว่งๆน้ำเล่นนะครับ หรือตกปลาช่อนปลาช่อนก็ตกได้นะปลาช่อนก็ตกได้ เล่นเบ็ดมันต้องวัดแรงนิดนึงนะครับ ถ้าใครเคยเล่นคัน UL แล้วมันต้องวัดแบบ ให้มันจริงจังอะเต็มเหนียวไปเลยนะครับ วัดให้มันเต็มเหนียวไปเลยนะครับ ถ้าวัดแบบแม่แม่อย่างเงี้ยมันไม่เข้าหรอกนะครับ นะ เพราะว่าส่วนตัวก็เคยแล้วนะครับ แล้วถ้าถามว่า ไปงัดอะไรได้ไหมก็ดึงพยายามดึงให้มันตรงๆแบบเนี้ยเนี่ยดึงให้มันตรงๆแบบนี้ไม่ต้องไปงัดมันหรอก นะครับ ดึงอย่างเงี้ยมันก็เข้ามาแล้วนะครับ ถ้ากลัวมันหักนะดึงตรงๆแบบนี้ครับ แต่อย่าเอาคันไปยกหรือไปอะไรนะครับ เสียดายของนะครับถ้ามันหักขึ้นมานะ ระยะตัวนี้มันยาวอยู่ที่5ฟุต6นะครับ5ฟุต6นะฮะ5ฟุต6ก็ประมาณนี้นี่แล้วเบียร์สูง175นะครับ ก็ประมาณ160ประมาณ160กว่าๆประมาณนี้นะครับ สนใจก็จิ้มตะกร้าได้เลยนะครับ หรือจะทักมาคุยกันก็ได้